สิ่งใดที่ร้อยรัดสัตว์เอาไว้ไม่ให้หลุดออกจากวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์สิบประการเหล่านี้เป็นเครื่องร้อยรัดสัตว์ทั้งหลาย ให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังให้ดี เราจะแสดงแก่เธอ สังโยชน์สิบประการนั้นจำแนกออกเป็นสองส่วนคือ โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการ และอุทธัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูงห้าประการ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดคือโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย สักกายทิฏฐิคือความเห็นว่ากายนี้ จิตนี้เป็นตัวตน เป็นของเรา เป็นของเขา เป็นความสำคัญผิดว่า ตัวเราของเรา ยึดถือขันธ์ห้าเป็นอัตตา ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นผิดเช่นนี้ ย่อมร้อยลัดสัตว์ให้ยึดมั่นอยู่ในความทุกข์ทั้งหลาย สอง วิจิกิจฉา ภิกษุทั้งหลาย วิจิกิจฉาคือ ความลังเล สงสัย ไม่แน่ใจในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สงสัยแม้แต่ในศีลในกรรมของผลของกรรม ภิกษุทั้งหลาย ผู้มีวิจิกิจฉาย่อมไม่อาจตั้งมั่นในศาสนา ย่อมถูกความสงสัยกัดกินใจอยู่เสมอ สาม ศีลพัตตปรามาส ภิกษุทั้งหลาย ศีลพัตตปรามาสคือการถือมั่นในศีลและพรตผิดผิด สำคัญมั่นหมายว่าการทรมานตน การถือศีลพรตอย่างผิดทาง จะทำให้หลุดพ้นได้ ภิกษุทั้งหลาย การยึดถือผิดในศีลพรตเช่นนี้ เป็นดั่งปลวงมัดสัตว์ทั้งหลายไว้ ไม่ให้พ้นจากทุกข์ สี่ กามฉันทะ ภิกษุทั้งหลาย กามฉันทะคือความพอใจ ความติดข้องในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เป็นความเพลิดเพลินในกามคุณทั้งหลาย ย่อมนำสัตว์ให้ดิ้นรนแสวงหา ไม่รู้จักอิ่มรู้จักพอ ภิกษุทั้งหลาย กามฉันทะย่อมผูกพันสัตว์เอาไว้ในวัฏฏะสงสาร ห้า พยาบาท ภิกษุทั้งหลาย พยาบาทคือความโกรธ ความปองร้าย ความขัดเคืองในใจ พยาบาทนี้เป็นดั่งไฟที่เผาใจสัตว์ทั้งหลาย ให้เร่าร้อนอยู่เสมอ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แหละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ อันเป็นเครื่องร้อยลัดสัตว์ไว้ ในโลกิยภูมิไม่ให้หลุดพ้นจากกามภพ ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าเป็นอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ หนึ่ง รูปราคะ ภิกษุทั้งหลาย รูปราคะคือความติดข้องในรูปภพ ความเพลิดเพลินในรูปฌาน ผู้ที่ยังมีราคะในรูปย่อมเกิดในภพที่มีรูปได้ ย่อมยังวนเวียนอยู่ในรูปภพ สอง อรูปราคะ ภิกษุทั้งหลาย อรูปราคะคือความติดข้องในอรูปภพ ความเพลิดเพลินในอรูปฌาน ผู้ที่ยังยึดมั่นในอรูปย่อมเกิดในอรูปภพได้ ย่อมยังไม่พ้นจากวัฏฏะ สาม มานะ ภิกษุทั้งหลาย มานะคือความถือตัว ความสำคัญตนว่าเราเลิศกว่า เขาเลิศกว่า เราเสมอเขา แม้แต่พระอรหัตผลก็ต้องละมานะนี้เสียได้ จึงจะบริสุทธิ์หมดจด สี่ อุทธัจจะ ภิกษุทั้งหลาย อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่าน ความไม่สงบแห่งจิต จิตใจที่ยังฟุ้งซ่านย่อมไม่อาจดำรงอยู่ในความสงบ ย่อมไม่อาจรู้แจ้งในอริยสัจธรรมได้ ห้า อวิชชา ภิกษุทั้งหลาย อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ความมืดบอดในกองสังขาร อวิชชานี้เป็นรากเหง้าแห่งกิเลส เป็นเครื่องบังปัญญาให้มืดมน ผู้ที่ยังมีอวิชชาย่อมวนเวียนในวัฏฏะสงสารไม่สิ้นสุด ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่บุคคล ขว้างขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนไม้ลง บางคราวตกเอากลางไม้ลง บางคราวตกปลายไม้ลง ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนทับถมพื้นปฐพีให้เป็นหนังป่าช้าอยู่ตลอดกาลนาน อย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่บุคคลขว้างขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนไม้ลง บางคราวตกเอากลางไม้ลง บางคราวตกเอาปลายไม้ลง ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ที่ท่องเที่ยวไปมาอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจทั้งสี่มีอะไรบ้าง คือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรมปฏิบัติ อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์สิบประการเหล่านี้เป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ให้อยู่ในวัฏสงสาร ไม่รู้จักหลุดพ้น ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเพียรเผากิเลสเหล่านี้เสียให้สิ้น เพื่อได้บรรลุอมตะธรรมอันเป็นที่สงบระงับแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง กดติดตามเพื่อเดินบนทางแห่งอริยะ